สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้ผมจะนำเอานาฬิกา Casio อีกเรือนหนึ่งที่ผมว่าเป็นแบบม้านอกสายตาที่ดูดีมากๆเรือนหนึ่งมาให้ดูกันนะฮะ ซึ่งมันเป็น Casio ที่มีความแปลกประหลาดนะ แล้วก็มีความพิเศษตรงที่มันเป็นนาฬิกาที่หน้าตาเนี่ยดู Sport ดูแบบลุยดุยดูเป็นนาฬิกาแฟชั่นมากๆนะฮะ ซึ่งปกติแล้วหน้าตาแบบนี้เรามักจะเจอในนาฬิกาจาก G-Shock นะฮะหรือว่า Baby G อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นนาฬิกา Sport โดยตรงจากทาง Casio เลยนะฮะที่มันไม่ได้อยู่ในแบรนด์ G-Shock ดังนั้นเนี่ยเรื่องราคามันก็จะหาซื้อได้ง่ายกว่านะครับ แต่เรื่องวัสดุคุณภาพเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเรือนหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะฮะ โดยที่นาฬิกาเรือนนี้มันก็คือรหัส MWA 100H นะฮะ โดยที่ฟังก์ชันของนาฬิกาเรือนนี้ปกติถ้าเกิดเป็น G-Shock ใช่ไหมครับ มันจะมีปุ่มมีอะไรให้แบบกดเยอะแยะมากมายเลย แต่ตัวนี้ก็มีแค่ปุ่มเดียวเลยนะฮะ ก็คือปุ่มด้านล่างขวาตรงนี้ที่เป็นปุ่มเปิดไฟนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนเลยตั้งแต่แรกนะฮะ เพราะว่าเรือนนี้เวลาเข้าที่มืดนะ เราสามารถกดไฟด้านล่างตรงนี้ได้ปั๊บ แล้วมันจะเรืองแสงไฟสีส้มๆขึ้นมาจากด้านล่างตรงนี้นะฮะ คือมันจะมีจุดหนึ่งอ่ะที่เป็นตัวปล่อยไฟนะ แล้วมันก็จะสว่างวาบไปทั้งหน้าปัดเลยนะครับ พอเข้าที่มืดเนี่ยก็ถือว่าช่วยได้แบบพอสมควรเลยทำให้เราเห็นหน้าปัดได้ชัดเจนดีนะฮะ ซึ่งตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีของเขาเนี่ยก็จะมีรูมาให้ด้วยนะฮะที่เราเห็นเป็นแบบสีเขียวแบบนี้นะครับ มันก็ยิ่งทำให้ดูเวลาในที่มืดได้ง่ายขึ้นนะฮะ แต่ก็เป็นรูมแบบคุณภาพกลางๆนะครับ ไม่ได้แบบสว่างวาบมากนะ ซึ่งในการใช้งานจริงเนี่ยเราก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่แหละ เพราะว่าเราจะใช้ปุ่มเปิดไฟตรงนี้ได้อยู่แล้วนะครับ โดยที่หน้าปัดของเรือนนี้มันก็เป็นหน้าปัดสีดำๆแบบติด sunburst ด้วยนะฮะ ถ้าเราหมุนดูบางมุมนะฮะ มันจะเห็นว่ามีริ้วบางๆอยู่นะครับ แล้วก็ตัวดีไซน์เนี่ยก็จะออกแนวแบบ Sport ออกแนวแบบ Explorer เลยนะฮะ ผสมผสานมาก มีตัวเลขบนล่างที่แบบดูใหญ่ดู Sport มาก แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นเส้นขีดกากบาทสีขาวนะฮะ สื่อถึงพวกเข็มทิศการเดินทางอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะฮะ ส่วน marker รอบๆเนี่ยก็ดูแบบโบดูแบบใหญ่โตนะฮะ ดูสมบุกสมบันมากอะเรือนเนี้ย ซึ่งดูยังไงก็ควรจะเป็น G-Shock อะไม่ได้เป็น Casio ธรรมดาแบบที่เราคุ้นเคยทั่วไปนะฮะ ส่วนขอบ bezel เนี่ยเขาก็จะมีการเล่น detail มาเป็นแบบน็อตแบบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยผมว่าน่าจะชอบขอบ bezel ที่มันเป็นน็อตแบบนี้มากๆเลยนะฮะ แล้วก็ตรงขอบ bezel นะฮะมันก็จะมีตัวอักษรมาแบบนี้ด้วยนะ ซึ่งมันเป็นตัวอักษรที่จมลงไปบนขอบเลยนะครับ ไม่ได้แบบเป็นแค่การสกรีนสีดำลงไปนะฮะ แต่บางคนน่ะอาจจะรู้สึกว่าตัวอักษรเนี่ยมันรกเกินไปนะฮะ อย่างผมเนี่ยผมจะแอบคิดนิดนึงนะว่าถ้าเกิดมันไม่มีตัวอักษรพวกนี้เลยอ่ะขอบ bezel มันจะดูแบบ clean นะฮะ คือถ้าเกิดเลือกได้เนี่ยผมอยากจะเอาตัวอักษรออกมากกว่านะ แล้วก็เอาตัวน็อตเนี่ยมาไว้ที่ตำแหน่ง 6 นาฬิกาแล้วก็ 12 นาฬิกาเพิ่มอีก 2 จุด มันก็จะดู Sport ดูแบบสมบุกสมบันออกแนวแบบเป็น Hublot เป็น AP อะไรแบบนั้นได้เลยนะฮะ ส่วนคุณภาพวัสดุเนี่ยเขาก็ให้มาเป็น stainless steel เลยนะฮะ ซึ่งมีการขัดเงามาแบบค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ ความคมความเนี้ยบอะไรเงี้ยถือว่าแบบค่อนข้างจะเกินราคา ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เนี้ยบมากเท่ากับนาฬิกาหลักหมื่นนะฮะ แต่คือแบบถ้ามองจากระยะปกติไกลๆนะ ผมว่าแบบ สวยมากแล้วก็ดูไม่ออกเลยนะว่าเป็นนาฬิการาคาถูกนะครับแล้วก็ตัวเคสเนี่ยเขาจะมีการเล่น layer มาแบบนี้ด้วยนะฮะคือฐานล่างเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีส่วนที่มันเป็นโลหะเนี่ยมาแปะด้านบนเป็นหน้ากากแบบนี้แน่นอนว่ามันก็เลยทำให้เรือนนี้มันมีความเบามากๆนะฮะซึ่งมันเบาขนาดที่ว่ามันแทบจะเป็นแบบ wristband อันหนึ่งได้เลยนะฮะคือคนที่แบบจับนาฬิกา stainless steel หนักๆมานะพอมาจับเรือนนี้ปั๊บเนี่ยจะรู้สึกแบบไม่ชินอย่างแรงอะ่ะเบาเทียบเท่ากับพวก Casio ตระกูล F91 เลยอะ่ะเวลาใช้งานเนี่ยคือดีจริงนะฮะส่วนเม็ดมะยมด้านขวาก็สามารถดึงมาทีหนึ่งเพื่อหมุนปรับเวลาได้เลยนะครับอันนี้ก็ฟังก์ชันง่ายๆเลยฝาหลังก็เรียบๆมาแบบนี้นะครับมีสเปคบอกไว้นิดหน่อยนะก็สามารถกันน้ำได้ด้วยนะฮะซึ่งสเปคการกันน้ำเรือนนี้อยู่ที่100 เมตรเลยนะครับเอาไปใส่เล่นกิจกรรมทางน้ำอะไรอย่างเงี้ยได้สบายมากเลยนะฮะถือว่าสเปคค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวส่วนของตัวสายเนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะครับเพราะว่าทีแรกผมเห็นเรือนเนี้ยราคามันประมาณพันนิดๆอ่ะผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะมากับสายที่คุณภาพมันดีเท่าไหร่นะฮะแต่พอของมาส่งที่บ้านนะครับพอจับสายออกมาดูนะมันเป็นสายที่ดีมากเลยนะฮะแล้วก็แบบเทียบเท่ากับนาฬิการาคาหลักแบบหลายพันได้เลยนะครับคือสัมผัส texture จะดูนิ่มนะฮะดู soft ด้านหลังก็จะดูแบบลื่นๆคือเป็นสายที่ใส่สบายจริงนะครับผมว่าหลายๆคนที่ได้เรือนนี้ไปนะจะมีความแบบเซอร์ไพรส์มากๆเหมือนผมเลยอะส่วน case size ของเรือนนี้เนี่ยถ้าวัดแบบรวมส่วนที่ยื่นออกมามากที่สุดด้านซ้ายด้านขวาด้วยเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 49 มิลเลยนะฮะแต่ในความเป็นจริงนะ case size มันไม่ถึงหรอกเพราะว่าถ้าเกิดเราวัดจริงๆจาก case size ที่เราสามารถแบบรู้สึกได้อะมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 45 มิลกว่าๆนะฮะแล้วก็ความหนาเนี่ยอาจจะหนาหน่อยนะอยู่ที่ 13.8 แล้วสิ่งที่ทำให้เรือนนี้มันไม่ได้รู้สึกว่าเถอะทะมากนะครับก็คือ lug to lug ของเขาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 49 มิลเท่านั้นนะฮะซึ่งพอ lug to lug มันเป็น 49 มิลเนี่ยเวลามันอยู่บนข้อมือมันก็จะดูแบบโอเคอ่ะไม่ได้กางเลอะเทอะมากนะฮะสำหรับคนที่ข้อมือเล็กอย่างข้อมือผมเนี่ย 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะครับผมก็ใส่รูรองสุดท้ายนะฮะก็คือสามารถขยับเข้าไปเพิ่มได้อีกรูนึงด้วยซ้ำนะแล้วก็ตัวสายเนี่ยเกินมาแบบไม่ได้เยอะมากนะฮะพออยู่บนข้อแล้วก็ออกมาประมาณแบบนี้เลยนะฮะถือว่าเป็น Casio ที่หน้าตา Sport จัดมากนะครับแล้วก็แบบดูมีความ G-Shock ดูมีความ Baby G มากๆเลยอะแต่มันก็จะได้ในสิ่งที่ G-Shock แล้วก็ Baby G ไม่มีนะฮะก็คือรูปแบบการเล่น detail design ที่แบบมันยังมีความอนาล็อกแบบมากๆเลยนะฮะตามสไตล์ของ Casio แหละเรียกได้ว่าเหมือนแบบเป็นความผสมผสานอะระหว่างคนที่ชอบ Casio ที่แบบมันเรียบๆเป็นดิจิตอลอนาล็อกนะฮะกับ G-Shock ที่แบบมันเป็นแนวลุยๆอะถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามดีมากเลยนะผมว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะฮะสำหรับคนที่กำลังเล็งตระกูล G-Shock ที่มันเป็นเหล็กที่มันเป็นแบบรุ่น G Steel Metal ต่างๆนะครับคือพวกนั้นเนี่ยราคามันจะแพงมากนะแล้วก็มันจะดูสมบุกสมบันมันจะดูลุยๆประมาณแบบนี้นะครับวัสดุสีเงินเงินทองทองซึ่งถ้าเกิดใครที่ไม่อยากจะลงทุนแบบหลักหมื่นหรือว่าหลักหลายๆพันไปกับรุ่น G-Shock แบบนั้นอะมาซื้อตัวแบบนี้ผมว่ามันก็ให้กลิ่นอาย feeling แบบใกล้เคียงกันมากเลยนะครับความรู้สึกนี่แบบได้เลยอะดูแพงดูเท่แบบไม่ธรรมดาเลยนะฮะแล้วเราก็จะได้เรื่องความเบาความใส่สบายขึ้นข้อแล้วมันก็จะไม่กางด้วยนะครับใครที่กำลังแบบเล็งๆ G-Shock สไตล์นั้นอยู่เนี่ยมาดูเรือนนี้ได้เลยนะฮะซึ่งสำหรับราคาของเรือนนี้ผมซื้อมาประมาณ 1,100 นิดๆอ่ะจาก Lazada นะครับ คือเรือนเนี้ยมันจะมีหลายคู่สีแล้วก็หลายหน้ามากๆนะครับ มันมีแบบสายเหล็กด้วยนะ ใครที่สนใจก็ลองไปจิ้มๆกันดูนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย แล้วก็ฝากกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ